ดีค่ะคุณยาย คุณยายจูมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอุ้ยค่ะท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นอายุมั่นขวัญยืนเนาะคุณยายเนาะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะคุณยายเนาะค่ะได้ยินว่าคุณยายจูมเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชม
อ่ะอ่ะอ่ะ
เรื่องราวความฝันของคุณยายนี่เพิ่นสิมาแบ่งปันท่านผู้ชมจั่งใดมาเว้าให้ฟังตัวเลขตัวใดก็มาฟังคุณยายเว้านำกันเนาะเป็นจั่งใดคุณยายได้ยินว่าคุณยายนี่ฝันดี ฝันว่าจั่งใดเว้าให้ฟังแหน่คุณยายสองคน
ไปป่า
ไปป่า
เออ
ค่ะ
ไปป่า
อืมแล้วก็ไปเห็นผู้ชาย
อืมโอ
ผู้ชายผู้นั้น
้
ผู้ชายผู้นั้นเฒ่าบ่คุณยาย
ก็บ่เฒ่าบ่หนุ่ม
บ่เฒ่าบ่หนุ่ม
ก็ทำพอที่เปิ้น
อืมคนกลางคน
เออ
อืมค่ะ
คนที่ทำซ้ำพอที่เปิ้น
โอ้ค่ะค่ะประมาณห้าสิบกว่าปีเนาะคุณยายเนาะ
อืม
บาดนี้จั่งใดต่อคุณยาย
วันนี้ก็โอ้ยตายตายแบบนี้ละเด้อว่า
อืม
เขาจะยิงเอาชัดๆโอ้ยตายจากลูกจากหลานข้าวนี่ละว่า
โอ้
ว่าในใจ
ค่ะในความฝันคุณยายเพิ่นว่าคิด
ความฝัน
คิดว่าตายตายตายจั่งใดก็ตายแท้
อืม อืม
ตายจากลูกจากหลานแท้ๆงานนี้เพราะว่าเขาสิฆ่าเลยแม่นบ่คุณยาย
เออเขาที่ขาเลย
ในความฝันนั่นไปเฮ็ดหยังให้เพิ่นเพิ่นคือสิฆ่าคุณยาย
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังไปป่าไปดงธรรมดา
โอ้ไปป่าไปดงธรรมดาบาดนี้จั่งใดต่อคุณยายเพิ่นได้ฆ่าบ่
ก็คู่เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
เออ
จั่งใดจั่งว่าเพิ่นสิฆ่าเพิ่นมีมีดมีพร้ามีปืนบ่
คู่ คู่เลย เออคู่ขังนี่นั่นมีดแหลม
โอ้
คู่ขังนี่นั่นปืนแน่ปืนใส่
แนปืนใส่คุณยายเลย
เออ
แนใส่ไสคุณยาย
แน่ใส่นี่เลย
จ่อใส่หัวเลย
เออ
บาดนี้เพิ่นได้ยินบ่ได้ยิงบ่คุณยาย
ได้ยินจังไง
ได้ยิงคุณยายบ่แนปืนใส่ล่ะเพิ่นได้ยิงคุณยายบ่
บ่ได้ยิงหูเมื่อก่อน้
โอ บ่ได้ยิงรู้เมื่อก่อนโอ้ค่ะ
หู หูเมื่อก่อน ได้ยิงบ่ได้ยิงหูเมื่อก่อน
ค่ะ อืม
โอ้มาขึ้นกัน ฮะจังนั้นอ๋อจังฝันจังสิ
จั่งใดจั่งฝันร้ายแท้บ่คุณยาย
เออ
อืม
จังฝันหลายแท้
ตกใจกลัวเลย
ตกใจ
ตื่นขึ้นมาก็ยังย้านยังสั่นอยู่บ่คุณยาย
เออ
โอ้ค่ะ คุณยาย คุณยายอายุเท่าใดน้อตอนนี้
อันก็จำบ่ได้ละบาง เก้าสิบโอ้แปดสิบกว่านี่ล่ะ
แปดสิบกว่าปี เพิ่นอายุเท่าใดน้อ
อายุเก้าสิบสองปี
โอ้ ค่ะ จ่าป้อถามหลานเพิ่น หลานเพิ่นว่าอายุเก้าสิบสองปีค่ะท่านผู้ชม โอ้ยเนาะ แต่ว่าคุณยายนี่ก็ถือว่าความจำดีเนาะ ยังจำเรื่องราวความฝันเจ้าของได้ชัดเจนเนาะคุณยายเนาะ เก้าสิบสอง ปี ปืนแนใส่หัวคุณยายเลย ผู้ชายคนนั้น
แม่
อืม
น ผู้ชายคนนั้นแน่
ค่ะ
ใช่นี่เออ
ใส่หัวเลย ปืนจ่อเลย
เออ
โอ้ย ค่ะ บาดนี้คันตีตัวเลขนี่คุณยายสิตีตัวใดให้ท่านผู้ชมทางบ้าน
จัก อ๋อ ก็บ่ฮู้หนังสือนำแน่
โอ้ คุณยายว่าจักละว่าซั่นท่านผู้ชม คุณยายเพิ่นก็อายุหลายแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ จักสิตีตัวใดคุณยายเพิ่นว่าแต่ว่าฝันแบบนี้เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ค่ะ ปืนนี่ก็เป็นแปดหัวก็ห้าเนาะคุณยายเนาะ ผู้เฒ่าก็เก้า เอาเป็น เก้าแปดห้าจั่งซี้ก็ได้อยู่เนาะคุณยายเนาะ เพราะว่าคุณยายเป็นผู้เฒ่าเนาะ
แล้วแต่ตีแล้ว
ค่ะ จ่าป้อก็ขออนุญาตท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะตีตัวเลขให้คุณยายจูมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าคุณยายนี่เพิ่นก็บ่จักสิตีคือกัน เพิ่นก็อายุหลายแล้วค่ะก็เลยขออนุญาตตีแทนเนาะ คันท่านผู้ชมทางบ้านแปลตีเป็นตัวอื่นนอกเหนือจากที่จ่าป้อตีให้ก็อย่าลืมคอมเมนต์แบ่งปันใต้คลิปเนาะคุณยายเนาะ แต่ว่าคุณยายนี่อายุเก้าสิบสองปี
อ่ะ
คันปืนมาแน่ใส่หัวนี่เอาแปดใส่กับอายุคุณยายก็น่าจะได้เนาะคุณยายเนาะ เป็นแปดเก้าสองจั่งซี้เนาะ
แล้วแต่
ค่ะ แต่ว่าก็ได้ยินว่าหลานคุณยายเพิ่นเว้าให้ฟังอยู่ว่า คุณยายนี่ฝันเห็นลูกชายคุณยายที่เพิ่นบวชเนาะคุณยายเนาะ ค่ะ บวชหลายพรรษาแล้ว เพิ่นร้องบอกเลขคุณยาย เพิ่นบอกตัวใดคุณยาย จำได้บ่
ก็ว่าเพิ่นก็ออก จับมันขึ้นสองไป
จับเงินขึ้นสองใบ ใบใดคุณยาย
ไปพัก
ใบพันทั้งสองใบเลย
มัน
โอ้ บาดนี้ตัวเลขนี่คุณยายจำได้บ่ที่
เพิ่นก็ว่า แปดเก้า
แปดเก้า
เก้าแปดเก้า
เก้าแปดเก้า
เออ
โอ
กำเออ
้ เก้าแปดเก้าค่ะท่านผู้ชม ถือเงินขึ้น สองพัน แล้วก็บอกเลข เก้าแปดเก้า ลูกชายคุณยายนี่อายุเท่าใด จำได้บ่
อายุหกสิบ
หกสิบ ปี เพิ่นก็ยังมีชีวิตอยู่เนาะคุณยายเนาะ
อัง
โอ้
บัวกำปังกางอเอือ
โอ้ บวชจำพรรษาอยู่หนองงูเหลือมค่ะท่านผู้ชม
คู่มือ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางความฝันที่คุณยายจูมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ อายุ เก้าสิบสอง ปีค่ะ เพิ่นก็เว้าอยากขัดๆข้องๆแหน่ก็ถือว่าคุณยายนี่เพิ่นแข็งแรงเนาะยังเว้าเรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังได้แถมจื่อตัวเลขได้อีกเนาะคุณยายเนาะ
อ่า
สุดท้ายนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณสำหรับเรื่องราวความฝันและก็ตัวเลขที่คุณยายนำมาแบ่งปันท่านผู้ชมลูกหลานทางบ้านเฮาในงวดนี้เนาะคุณยายเนาะจั่งใดก็ให้ลูกหลานโชคหมานกับตัวเลขของคุณยายจูมเนาะค่ะสาธุค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายจูมเนาะค่ะเนาะเลขตีจากความฝัน เก้าแปดห้า ค่ะ เลขที่เพิ่นฝันเห็นลูกชายเพิ่นมาบอกเลขค่ะ เก้าแปดเก้า ค่ะกะจำนวนเงินนี่ก็ตีเป็นตัวเลข สองศูนย์ เนาะค่ะเนาะในความฝันเพิ่นเห็นลูกชายเพิ่นที่บวชเป็นพระค่ะ ถือเงิน สองพัน ค่ะ เพิ่นก็เลยตีตัวเลขเป็น สองศูนย์ เนาะค่ะเนาะแล้วก็บอกเลข เก้าแปดเก้า ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็อายุของลูกชายเพิ่นที่บวชเนาะค่ะเนาะ หกสิบ ปีค่ะ แล้วก็อายุของคุณยายจูมนี่ เก้าสิบสอง ปีค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เอาไปเป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันเนาะค่ะเนาะที่ให้ท่านผู้ชมเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามจ่าป้อก็ขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะ ถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่นี่บาทเขา
ไผล่ะบอกมึงไปจับ
เบิ่งติล่ะ